ภาพล่าสุดพิงกี้สาวิกา หลังได้เห็นแสงเห็นตะวันกลายเป็นแบบนี้ นั่งก้มกินข้าวข้างทาง ล่าสุดพิงกี้สาวิกา หลังได้เห็นแสงเห็นตะวันกลายเป็นแบบนี้ หลังจากที่ได้รับการประกันตัวออกจากเรือนจำมา นักแสดงสาวพิงกี้สาวิกาไชยเดชก็ยังไม่เคยปรากฏตัวออกสื่อ และเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลน้อยมาก หลังจากที่นางเอกสาวชื่อดัง พิงกี้สาวิกาไชยเดชได้รับอิสรภาพศาลปล่อยตัวชั่วคราวขณะรอพิจารณาคดี โฟเร็กซ์ สาม ดี เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยศาลตีตาราคาประกัน ห้า ล้าน เนื่องจากเห็นว่าหลักทรัพย์น่าเชื่อถือ และดาราสาวให้การปฏิเสธมาโดยตลอด โดยยืนยันว่าเป็นเพียงนักลงทุนเท่านั้น และเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พิงกี้และทนายความได้เดินทางมาศาล พร้อมยื่นคำร้องต่อศาล ขอความกรุณาศาลให้มีคำสั่งอนุญาตปลดกำไร อี เอ็ม เนื่องจากความไม่สะดวกในการรับงานแสดง แน่นอนค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักพิงกี้สาวิกาไชยเดช นางเอกดังแนวหน้าของเมืองไทย ไม่ว่าจะมีผลงานละครหรือผลงานด้านไหน ก็มีแฟนคลับชื่นชอบและติดตาม เรตติ้งดี เกินต้านทานมาตลอด และเราสามารถติดตามชมภาพสวยๆ คลิปน่ารักน่ารักจากเธอได้จากโซเชียลของเธอเอง อย่างล่าสุด เธอได้โพสต์คลิปไปนั่งกินขนมจีนร้านดังร้านหนึ่งข้างทาง โดยระบุแคปชั่นว่าขนมจีนน้ำยาปู รักที่สุดแล้วจานนี้ ท่ามกลางแฟนคลับต่างเอ็นดูและชื่นชมความติดดิน และชีวิตง่ายๆสบายๆของเธอ ทั้งบอกว่าใช้ชีวิตอยู่ง่ายกินง่าย แบบนี้แหละครับ ดูสบายใจดี จงใช้ชีวิตให้อิสระอีกสักทีนะครับ สู้ๆครับ ติดตามพี่ตลอดเลย ไม่หวือหวา เรียบง่ายเรียบง่าย น้องพิงกี้ไปร้านธรรมดาแบบนี้ล่ะคะ มีร้านอร่อยๆเยอะ เหมือนดาวพระศุกร์มากินขนมจีนเลยเป็นต้น